เขียว บ่ ซุมกินก็มีอยู่ ปลาซุมกิน
น้องเอ้ย ได้มาเฮ็ด สิเฮ็ดซอยปลาหยังเกาะ ฮะ ปลาหยัง ฮะ มาตากแดดนำกัน ซอยปลาหยังก็คือ
ปลา
บ่จื่อชื่อปลาหรอ
ปลาเขียวมรกต ปลาเขียวมรกต
บ่แม่น ตัวที่ซอยฮะ
โอ้ ปลาขาวมันกับจาระเมะ
ปลาขาวมัน
ตัวนี้เอาไว้ซอยแลงเนาะ
ตัวนี้ซอยแลง
เออ ตัวนี้เอาไว้ซอยแลง
โอเค มีงานพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ก็สิเอาไว้ซอยแลง
ตัวนี้ซอยแลง ซอยแลงไปกินมื้ออื่นบ่
ซอยกินมื้อแลง
ซอยกินมื้อแลงบ่ โอ้ นี่ ใส่ปลาจักเท่าใดตัว 17 โล ไปใส่เบิด มื้ออื่นสิมีอยู่บ่ล่ะฮะ โอ้ พี่ เครื่องในครับ อันนี้จะเป็นเขียวมรกต เพิ่นสับไว้สิต้มยำ หัวเว้ย
บ่มีหม้อ สับหัวมันก่อน
คั่นหยังนี่ คั่นมะนาวบ่ คือกำลังคั่นมะนาวครับ ขั้นตอนนี้คั่นมะนาวก่อน
คั่นน้ำคาวมันออก
ให้น้ำคาวมันออกเพิ่นว่า คลุกเพิ่น เป็นก้อน เป็นก้อนพี่น้อง คั่นแล้วเฮ็ดจะได้นี่ลวกบ่ คั่นแล้วเพิ่นลวกครับ ปลา
ปลากระโฮ
ปลากระโฮ ปลากระโฮเพิ่นว่าพี่น้อง
ปลากระโฮ ปลากระโฮ
อันนี้จะเป็นต้มซุป ต้มน้ำซุปใส่ซอย ใส่ซอย น้ำน้อยโพดเนาะ เดี๋ยวมันเดือดจะเอาใส่ใหม่ โอ้ เครื่องในพร้อมพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย
ไปสิไหม
ใส่ผง ใส่ผง ตอนนี้ก็กำลังตักเครื่องใน เครื่องใน เครื่องใน
ฮ้อนแฮงหลายก็เปื่อยได้ ซี้นปลามันก็ได้ลวก
เครื่องในนี่คือของอยู่ทางในเนาะ อ๋อ ตัวนี้สิเอาออกมาซอย โอ้
โอ้ย
ตัวนี้สิเอาออกมาซอยใส่ซอยนี่ต่างหาก
บ่แล้ว จ้ำแจ่ว จ้ำ
ตัวนั้นซอยจ้ำแจ่วบ่
เนี่ยหัวหน้ามาแล้ว
เบิ่งมา มาดีจ้ามาไกลๆ เบิ่งดู
กระเพาะฮะ เห็นบ่กระเพาะ ตัด โอ้ย จะไวขนาดเนาะ
ไวแน่ใช่ เตะมึงนี่เหมือนกัน เบิ่งระวังฮ้อน ถั่วหัวห้ำมึงนี่
หาลวงเลย หนังท้อง หนังท้องบ่นี่
หนังท้องปลาเขียวมรกตนี่
หนังท้องเขียวมรกต
โอ้ย ยำดี
เออ ยำกุดๆ กินให้เบิ่งหน่อยเด้อ
โอ้ย ตอนใหญ่กับตอนน้อยโพดเลย ให้ชิม ให้ชิม เบิ่ง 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 จ้ำแจ่วจังหน่อยพี่
แต่แซ่บอยู่เนาะ อื้อหือ
มากเลย
สุดยอดบ่
ชิมบ่
ชิ้นตัวน้อยแท้
โอ้ย แซ่บขนาดลูกพี่ ตัวนี้บ่กินไหห้องพ่อห้องพ่อไห
คักๆ อย่าบอกไผ อย่าบอกไผ ไข่มะนาวแล้วก็ลวกพี่น้อง ลวกด้วยน้ำฮ้อน เนี่ยหดอันตันเลยพี่น้อง เนี่ยมันคือมีมะกอก โอ้ โอ้ อันนั้นเพิ่น
ตับปลา ตับปลา
ตับปลา มีแต่ปลานะครับ
ของแท้ อ๊อฟ เสียบ เนี่ยเสียบมันไม่จำ ว้าย จะบอกสั่งว่าเอ้ย อายุมันหมื่นๆ ปีพุ้นนี่ กูได้บ่ได้กินนี่ อยากขายอยากของนี่ยังวะ
ขัดโทนอยู่น้ำมันเก่าอยู่อะ
เฮ้ย เสียงดัง
แซ่บๆ แซ่บ
โคตรดีเนาะ ใส่ซอยก็เป็นแต่เสียบเลยนะ
อุ้ย โอ้ ตัวใหญ่เติบเลย
ท้องมัน
ตัวนี้กูกำลังสิ เออ เอาผักหอมลง
เฮ้ย ต้องผ่าคอจักบาทเด้
เอาเลย
เอาพวกเอาละมัน
เอาเลยว่าจะ
ปาดคอจักบาทเด้
โอ้ย โอ้ย
ปาดคอก่อน
เป็นหวัดบ่ คือมันจามเราบ่พอ
แค่ไอ แค่ไอ
แค่ไอบ่
ต้องใส่เราบ่พอ
แล้วเมือหน้าบ่จ๊ะ
แล้วมาพี่
แล้วเมือหน้าบ่
ไปมาปิดน้ำ
เออ ให้แบบจวดเลย
เมื่อแล้วเมือหน้าบ่ เอาน้ำให้งัวบ่
บ่
หน้าผู้ใด หน้ายินโง่ผู้ใด
เออ หั่นละ
เอาน้ำให้งัว
แต่ว่าข่อยใกล้เราอยู่นี่ผู้กระสอบ ข่อยมาปิด ข่อยมาปิด
เอายังงัวจักตัวอยู่หั่นอยู่หน้า
สาม
สามหั่นละ แสดงว่าเราบ่น้ำให้งัว ไม่ไปเอาน้ำให้งัว ยังบ่เนี่ย เนี่ยมันยากนะหมู่เลย
เนี่ยเบิ่งพ่อใหญ่แอด เรา
ต้องตัวน้ำ
เนี่ยหน่อยกินกุ้งปลาคอมะนาวพุ่นว่ะ มาให้ผู้เฒ่ากิน
โอ้ บ่เทลงเครื่องถุง
เออ แป้งนัวครับพี่น้องเอ้ย
ใส่หลายหอมหลาย
ข้าวคั่ว พริกคั่ว แป้งนัว
แป้งนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย บ่ใส่
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย บ่ใส่บ่เป็นตากิน
สีก่อน
ยังละบาดนี้ เพิ่มน้ำบ่พอบ่
บ่ได้เด้
น้ำบ่พอเพิ่นว่า มันขาดน้ำเพิ่นว่า
พอ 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 ให้มันจุๆ จังหน่อยหนึ่ง
เสร็จแล้วก็ได้สองเบรกแล้ว ย่านแต่บ่อิ่มบาดนี้
โอ้ย ปลา
เพิ่มน้ำ ย่านบ่อิ่มเพิ่มน้ำ เพิ่มได้เอาวะ
ฝีมือเพิ่น
มันจะได้เฮาบ่ได้มากอกเนาะ ตอนไปกับตรงกันผ่านอยู่ต้นมันเนาะตรง
ผ่านต้นมันก็บ่มีหน่วยพอหน่วยต้นนะ
มันบ่สุก
มีแต่ดอกมัน
สุก สุกอยู่ สุกบ่แห้ง เอ้ย สุกตำหนึ่งเด้ นี่
กินสุกหลายบ่ดีเด้กุ้ง
กินหลายเป็นปรับ มันสุกหลายเป็นเปล่า
เขาหลายดังกรอบ
แซ่บแล้วบ่นี่ กุก
จาง
จางบ่
สมแน่จังหน่อยเด้อ ใส่สมจังหน่อย
สมนะ มันบ่สมเด้
เอาใส่บักนาวเข้าไปตี้ มันบ่สม
เออ ก็จะใส่เอา
ใส่บักนาวเข้าไป
เกลืออีกครับ รสมันจาง กุกว่ะ ใส่เกลือเข้าไป
คนก่อนที่บักหามัน
คนยังมึงไปเอาไปปรุงใส่ยังอันตัวนี้
ตักกะตักตัวแสบเลยได้ไป
เออ ก็หักโลดแล้วบ่ทานเลย
สัตว์ตัวอย่างมาเนาะ
หากน้ำลงเฮ้ย
ทาน
บ่แซ่บดอก
ฮะ สิซิมแล้วว่าบ่แซ่บ
เดี๋ยวมันเปลือง
ยังไงเป็นคนมาแห้งน้ำจิมุน
บ่มีมูล
พอ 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 พอแล้ว พอนะเว้ย
ซิมเบิ่ง จักจางจักนัว
แซ่บแล้ว รสชาติ
เอาทางนั้นสิ มีคน ทางนั้นยังมีคน
มีคนซิมหลายขนาด
ตอนใหญ่โตเลย
อุ้ย ตอนใหญ่ใส่อยู่นี่
แซ่บอยู่บ่เจ้ พวกเจ้เพิ่นซิมพี่น้องเอ้ย
ปากบ่ฮู้จัก
แฮ่
ตัวนี้แล้วปากบ่ฮู้จัก
ปากฮู้จักโลด
เบิ่งเอาปาก
กินอิ่มแล้ว
เอาปากดีกีพี่ ปากดีกีพี่
แม่กินข้าวกัน
นี่
บอกพ่อใหญ่
จางจักหน่อย
เอามา
เป็นยังระบาดนี่
เอามากินผีได้บ่
บี บี บีมาใส่มันยังมาจังหน่อย
โอ้ยน้อง
เฮ้ย บีเขาไป
มันมีอยู่อะไรบี
นี่เนาะ
สำเร็จแล้วครับ แซ่บแล้วครับ สวัสดีครับ